ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็บ้านสวนออมสินก็พามา ชมทุเรียนในสวนอีกครั้งนะครับ หลังจากที่อ่า อ่าใบทุเรียนของผมเนี่ย อ่าเพสลาดเรียบร้อยนะครับ กลางนะครับ ก็จะเข้าอยู่ในช่วงอ่าระยะแก่ตัวนะครับ ก็ใบยังไม่เขียวเข้มนะครับผม เอ่อ จะบอกว่าหลังจากที่ผมเอาสแลมออกไปนะครับ ใบทุเรียนเนี่ยเขาก็มีอ่า การกาง กางใบนะครับกางใบรับแสงตอนนี้ก็คือแบบ รู้สึกว่ามันเริ่มไปทรงพุ่มมากขึ้นนะครับมัน เรียกอะไรล่ะมันเป็นเหมือน แผ่ออกข้างได้ดีขึ้นนะครับอย่างอย่างอย่างต้นที่อยู่ไกลๆเห็นไหมฮะต้นไกลๆเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ อาจจะไม่ได้เดินไปนะตอนนี้เห็นไหมครับ ทรงพุ่มเขาจะแผ่กระจายนะครับ แบบเนี้ย แบบนี้เลยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือ มันเป็นทรงพุ่มมากขึ้นนะครับมันเป็นทรงพุ่มมากขึ้น แต่ก็เอ่อ ก็เป็นการคาดการณ์สภาพอากาศที่ค่อนข้างผิดพลาดไปเยอะนะครับเพราะว่าผมเอาสแลมออกได้ อ่าสองวันสามวันเท่านั้นเองนะครับ ฝนในช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็หายไปนะครับไม่ไม่ไม่มี ดูท้องฟ้านะครับไม่มีเมฆเลยนะฮะไม่มีเมฆเลย ก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทุเรียนจะทนแดดได้ไหมแล้วก็เขาใบบางบางบางต้นเนี่ยยังเป็นในช่วงที่อยู่ เอ่อ เพิ่งจะเริ่มกลางนะครับ มีบางต้นที่ใบกลางห่อจนเป็นทองม้วนเลยผมคิดว่าจะเอาเขาเขาจะทนได้ไหมครับเขาจะทนกับสภาพอากาศร้อนๆจัดๆแบบนี้ได้ไหมก็คือแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วสภาพก็เริ่มแห้งตอนนี้คืออากาศหนาวเริ่มเริ่มเข้ามาอีกแล้ว นะครับเขาจะทนได้ไหม ก็ มาดูกันมาดูกันนะครับ ส่วนเรื่องการให้น้ำเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับการให้น้ำเนี่ยผมจะเพิ่มน้ำเป็น จากวันนี้ไปผมเพิ่มน้ำเป็นหนึ่งชั่วโมงกับหัวมินิสปริงเกอร์สองหัวนะครับ ผมจะเพิ่มไปให้เป็นหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าที่ผมให้ให้มาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย น้ำ ผมรู้สึกว่าน้ำเขาไม่พอ วิธีการเช็คน้ำของผมเนี่ย ก็คือ ให้ผมจะพาเข้าไปดูนะครับพอดีพ่อมา มาดูกล้วยนะครับกล้วยหอมที่ปลูกมาเป็นพืชพี่เลี้ยงออก ออกเครือแล้วครับ ออกปีแทงปีออกมาเริ่มจะเริ่มเป็นเครือแล้วเนี่ยใบมัน ฟังเสียง ใบมันกรอบๆเห็นไหมฮะ คือผมมามามาสวนเมื่อวานเนี่ย คือสวนมันเอ่อคือไม่ใช่คือดินเนี่ยมันแห้งมากๆเลยนะครับผมเอาขนาดเอาฟางคลุมไว้แล้วนะ ก็แห้งมากเลยแห้งจนฝุ่นขึ้นนะครับแห้งไป นะครับ ก็เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำใบมันจะกรอบๆอย่างเงี้ยใบใหม่ มันจะไม่ ไม่ชุ่มชื้นนะครับไม่ชุ่มชื้น เนี่ยเขาจะเป็นทรงพุ่ม ค่อนข้างเป็นทรงพุ่ม เห็นไหมฮะ ผมก็จะกางแขนเพื่อ อ่า รับแสงเต็มที่นะครับ หรือป้องกันต้น ไม่ให้ อ่า แสงส่องต้นมากเกินไป อะไรแบบนี้เป็นธรรมชาติของเขาอะนะฮะ อันนี้คือใบใหม่ก็เริ่มเขียว นะครับ เริ่มเขียวขึ้นนะครับ แต่ใบมันกรอบ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ช่วงปรับตัวเนี่ย ใบก็จะเขียวมัน เริ่มเขียวมันขึ้นแล้วนะ ใบใหม่ของชุดที่แล้วนะครับ ต้นหัวก็จะกลาง ดูผิดหูผิดตาขึ้นนะครับ ดูแก่งขึ้น แก่งๆนะครับ เนี่ย ก็เป็นวิธีการเช็คน้ำของผมด้วยนะ ว่า อ่า เพียงพอไหมเนี่ย ชุ่มชื้น ผมลดไปหนึ่งชั่วโมงเมื่อเช้า นะครับ ก็ถึงรอบหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับ ต้นเดือนแล้ว ปลายเดือนต้นเดือนเนี่ย รอบนี้ใส่ปุ๋ยสูตรสิบหกเสมอนะครับ ไปที่ปลายทรงพุ่มนะครับ ประมาณ อ่า หนึ่งกำมือ แน่นๆเราเนี่ยแหละ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เหมือนกัน ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมกิ่งเขาจะกางดีดีมากนะครับ ปลายใบยังสวยอยู่นะ นี่ไม่มีอาการปลายใบไหม้ ใบเก่า ใบเก่าหลุดร่วงปล่อยครับ อ้าว เริ่มแทงยอดออกมา ยังไงปริมๆนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็คงอาจจะเริ่มใส่ปุ๋ยได้อีกนะครับ ช่วงกลางเดือนหน้าปุ๋ย เร่งยอดชุดต่อไปนะครับ อ่า ดูต้นไหนอีกล่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต้น ต้นนี้ว่าแก้ไขไม่หาย แต่ก็ยอดก็เดิน เดินไม่หยุดนะ ที่ว่าใบมัน ใบมันจะเหลืองแบบ เนี่ย เห็นไหม ใบใหม่มาก็ยังอาการอย่างเงี้ย เหลืองขอบใบ แต่ไม่ไหม้นะครับ ใบไม่เสียหาย เนี่ย เหลืองขอบ แต่อนาคตนี่ไม่รู้ว่าจะเสียไหม ใบเนี้ยขอบตรงนี้มันจะไหม้ไหม นะครับ แต่แทงยอดอีกแล้ว ดูนะ ใบนี้แก่ไม่แทง ไม่เต็มที่เลยนะครับ ยอดเดินอีกแล้วเนี่ย ยอดเดินอีกแล้ว ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทางดินสูตรสิบหกเสมอไป แล้วก็มี มี เอ่อ มีพ่นฮอร์โมนธาตุรวมไปด้วยนะครับ แล้วก็ผสมพวก น้ำหมักปลาบางๆนิดหน่อยนะครับ พวกไคโตซานด้วยนะ ผสมไปนิดๆนะครับ ดูต้นนี้ที่ว่าอาการมัน แย่ๆ ขี้เหร่ขี้เหร่กว่าเขาหน่อย เนี่ย เห็นไหมดูใบ ก็จะประมาณเนี้ยดูดิ ยอดมันไหลแบบ เนี่ยใบใบใบชุดนี้ยังไม่แก่เลยนะเนี่ยชุดที่แล้วเนี่ย หมายยอดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเดินอย่างเงี้ยพอดินเรา ตัวนี้ที่ผมแก้แก้แก้อาการไปหลายอาการเลยก็คือหนึ่ง ดินแน่นนะครับดินแน่น แล้วลองอ่าอ่านฮอร์โมนนะครับไม่ก็คือฉีดฮอร์โมนปกติ นะครับใส่ปุ๋ย ตามรอบของเพื่อนๆเขาเลยนะครับ ก็ สังเกตดูนะครับยอดมันก็จะไหลแบบเนี้ย <laughs> ใบเก่ายังไม่ทันแก่เลยก็ไหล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 ไปนะครับ หาเดินดูนี่มันก็ไม่มีอะไรมากครับพามาอัปเดต ต้นที่อยู่เจ็ดเดือนตรงนู้นก็ สวยดีนะครับ สวยดีอันนี้ไปดู หาดูรอบสวน แดดเช้านี่อากาศดีนะครับลมพัด หนาวนิดๆนะครับ เมื่อเช้าอากาศสักยี่สิบองศาได้ยี่สิบสิบยี่สิบกว่าองศานิดๆอากาศเย็น เย็นมากเลยครับตอนเช้าตรู่ ใบเขาก็สวยนะเนี่ยแต่ว่ามันกรอบๆนิดๆเนี่ย ไม่ชุ่มฉ่ำไม่ชุ่มชื้น นะครับก็ รู้สึกว่าน้ำอาจจะขาดน้ำน้ำน้ำน้อยเกินไปผมก็จะ เพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่มเป็นอาจจะเฉลี่ยใหม่นะครับอาจจะเฉลี่ยใหม่เป็น สัปดาห์ละสามครั้งนะครับหรือวันเว้นสอง แล้วก็ให้แล้วก็ให้เป็นหนึ่งชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับ เพิ่มน้ำหน่อยเพิ่มน้ำหน่อยเพราะว่ารู้สึกอากาศตอนนี้คือบ่ายอ่ะร้อนจัดแล้วก็ลมแรง นะครับร้อนแล้วก็มีลมอาจจะไม่แรงมากแต่ร้อนแล้วมีลม ดินความชื้นสัมผัส แล้วก็ความชื้นในดินมันอาจจะระเหยเร็วขึ้นนะครับ สำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมคือนี่ ผมก็ง่ายๆเลยครับ อาการใบกลางเต็มที่แบบนี้นะครับเพลี้ยไฟ นะครับเพลี้ยไฟเขาก็จะชอบเข้า นะครับเพลี้ยไฟ ก็เดี๋ยวจะผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับว่า ตัวเพลี้ยไฟเป็นยังไงเพลี้ยไฟไรแดงอะไรพวกนี้ครับ ไรแดงนะครับไรแดงอะไรล่ะไรแดงของทุเรียนเนี่ยไรแดงแอฟริกันเหรอ จำจำไม่ได้นะครับผมก็จะใช้ อ่าเนี่ยแหละกล้องส่องพระนะครับอัตราขยายสูงๆหน่อยแต่ตัวนี้มันไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะใช้ดูเขาแบบเนี้ย ดูที่ว่ามันมีตัวเดินไหม นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้พ่นตัวตัว ตัวป้องกัน ไรแดงนะไรแดง แต่เพลี้ยไฟอะพ่น รอบนี้ใช้ พิโพนิลนะครับเพลี้ยไฟ จะไม่ใช้บาไมตินนะครับเพราะว่าสลับกลุ่มยาแล้ว เดี๋ยวช่วงเนี้ย พิโพนิลสองครั้งติดนะครับ ฉีดป้องกันไว้นะครับ เพราะว่าแก้ที่หลังแล้วมันแก้ยาก ผมก็จะใช้ดูอย่างเงี้ย อาจจะมองไม่เห็น ต้องทำไง ใกล้ๆกล้องอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยแบบเนี้ยครับ ส่องดูนะฮะ ถ้าเห็นตัวเดิน สองตัว สามตัว อย่างเงี้ยครับ เราก็ ฉีดพ่นได้เลยนะครับ อย่ารอให้มันระบาด เพราะว่าใบเราจะเสีย นะครับ เดี๋ยวไปดูต้น ต้นที่ว่าใบเป็นทองม้วนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ คือวันนี้อยากให้เห็นนะครับ อยากให้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้วยแหละว่า เออ ผมเอาสแลมออกแล้วเนี่ย แล้วเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัด นะครับ ทุเรียนจะเป็นยังไง ปลายใบจะไหม้ไหม ใบจะกรอบไหม อ่า ขอบใบจะไหม้ไหม ใบจะเสียหายไหม อะไรประมาณนี้ครับ ผมอยากให้เห็น สวนบางสวนอาจจะเจอขอบใบไหม้ อาจจะคิดว่า เอ้ย เออ อาจจะเป็นเพราะโดนแดดแรงเกินไปไหมนะครับ ต้องบอกว่าผมแดดร้อยเลย ช่วงนี้แดดร้อยแน่นอนนะครับ แต่ดูใบนะครับ ดูใบที่เขาเพื่อเพสลาดไปคราวที่แล้วที่ว่าเป็นทองม้วน แข็งนะครับ แข็งแล้ว แข็งแรงแล้วนะครับ กลางสวยงาม เนี่ยต้นเนี้ย กลางสวยงาม ต้นนี้ อืม ใบก็ดูมีความชุ่มชื้น ดีกว่าทาง ทาง ทางโซน โซนเมื่อกี้นะครับ โซนเมื่อกี้ อาจจะเป็นเพราะหัวน้ำ เพราะหัวน้ำอันนี้มัน มันให้น้ำมากกว่า มินิสปริงเกอร์นิดนึงนะครับ แต่ แต่อย่าลืมนะครับว่าหัวน้ำผมเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งมันเบี่ยงเข้าหากล้วย อีกฝั่งหนึ่งเบี่ยงหาทุเรียน เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าเราให้น้ำหนึ่งชั่วโมงเนี่ย พวกหัวเนี้ยมันจ่ายน้ำ หนึ่งร้อยลิตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราเปิดเนี่ย มันมาฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ เท่ากับว่าทุเรียนเราได้น้ำแค่ห้าสิบลิตรต่อชั่วโมง นะครับ อันนี้คิดคร่าวๆแต่ผม ผมก็กะกะดู นะครับ เพราะว่าหัวเนี่ยมันไม่ได้จี้เข้าโคน มันไม่ได้ออกที่โคนแล้วกระจายออกอย่างนี้ มันอยู่ห่าง เพราะฉะนั้นมันได้แค่ครึ่งวงกลมเท่านั้นเอง นะครับ แต่หัวมินิสปริงเกอร์ผมอะดูที่อยู่บนโคกของ อันนู้นอะนู้นอะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์สองหัว นะครับ เขาจะกระจายอยู่บนโคกนะครับ ก็เอาสองหัวน้ำ เอ่อกี่ลิตรล่ะ ต่อชั่วโมงมาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นจำนวนลิตรต่อต้นนะครับ อันนี้โคกมันเตี้ย เห็นไหมฮะ โคกมันเตี้ยแล้วผมคุมฟางดี มันก็เลยอาจจะแบบว่า อ่า ชุ่มชื้นกว่านะครับ ใบเขาไม่ ไม่ ไม่กรอบนะครับ ใบเขายังชุ่มชื้น มีความชุ่มชื้นอยู่ เนี่ย จับดูจะรู้นะครับ นุ่มมือ นะครับ อ๋อ ต้นไหนดี ไปอีกต้นหนึ่ง ดูต้นที่มันแบบงองแงงงองแงงหน่อยนะ ต้นนี้ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ต้นที่มันสวยๆ <laughs> งองแงงงองแงงนะต้นเนี้ย ที่ผมรื้อโคกไป อี พี ที่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ละ ยี่สิบกว่า ยี่สิบห้าไหม เนี่ย ที่ว่าอาการเหมือนโดน สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ มาแล้วโค้งเลื้อยขนาดเนี้ย ก็ ใบใหม่ก็สวยดี นะครับ ใบใหม่ก็สวยดี กิ่งไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ อ่อนปุเปียมากเลยนะ เดี๋ยว อ่า ลังๆเขาไว้หน่อย อืม ก็ดูแลกันไปนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากก็พามาอัปเดตกันนะครับ ว่า เอ่อ การเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่ผม ได้ เอาสแลมออกนะครับ แล้วถึง เจอสภาพอากาศที่โหดร้ายเลยนะครับ เขาปรับตัวได้ไหม เขาปรับตัวได้นะครับสำหรับทุเรียนที่ ผ่านการปลูกมาแล้ว สี่เดือนนะครับ ตัวเนี้ย สี่เดือนก็รากก็จับดินดีนะครับ เราก็เดินตรวจตามสวนแบบเนี้ยรากเขาจับดินดีแล้วก็ เจอแดดสภาพอากาศจัดยังไงนะครับ แดดจัดยังไงเราให้น้ำถูกวิธี เขาก็จะยืนต้นได้นะครับ แบบนี้แหละแบบที่ผมต้องการก็คือไม่มุงสแลมจน หนึ่งปีสองปีหรือ ต้นสูงท่วมหัวก็ยังทำสแลมเหมือนหลังคาบ้านอะไรเงี้ยผม ไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับ คือ บ้านผมเนี่ยสภาพสภาพอากาศมันโหดร้าย มันร้อนจัดเวลาร้อนมันร้อนจัดนะครับ เขาต้องอยู่ได้นะครับเขาต้องอยู่ให้ได้ถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ได้ก็ตายไปเลยแล้วเดี๋ยวผมหาต้นใหม่มาปลูกแล้วก็ให้บังคับให้เขาปรับสภาพให้ได้ถ้าเขาปลูกติดดินแล้วนะปลูกเป็นแล้วรอดแล้วชัวร์ๆเนี่ย เราต้องปรับอากาศอ่าปรับสภาพให้เขาอยู่กับอากาศบ้านเราให้ได้นะครับถ้าเขาอยู่ไม่ได้ ผ่านไปหนึ่งปีปีครึ่งเดี๋ยวเขาก็ตายนะครับ เขาต้องปรับตัวได้ เราจะไม่มุงสแลม อ่าปิดสามด้านปิดสี่ด้าน จนถึงสองปีละครับ เราต้องหาปรับตัวให้ได้เพราะสักวันหนึ่งเรายังไงก็ต้องเอาสแลมออกนะครับถ้าเขาปรับตัวได้เร็ว ต้นเขาก็จะไปเร็วนะครับ มันผิดหูผิดตามากเลยนะครับจากจากสัปดาห์ก่อนนะครับพอผมเปิดสแลมปุ๊บรู้สึกใบมันใบมันกลางนะครับใบมันกลาง แข็งแล้วก็ แก่งดูเหมือนมันจะแก่งๆหน่อยผมชอบผมชอบทุเรียนที่มี สภาพแบบนั้นนะครับ ก็วันนี้ก็พามารับชมกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเก็บ กดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับว่าสไตล์ผมเนี่ยผมปลูกทุเรียนแบบเนี้ย จะรอดไหมจะรอดได้สักกี่กี่เดือนนะครับกี่เดือนกี่ปีแล้วจะติดติดลูกไหมผมจะทำคลิปอย่างเงี้ยจนกว่าทุเรียนต้นเนี้ยนะครับ จะติดดอกออกผลให้ได้นะครับผมจะดูแลเขาให้ได้ นะครับให้ถึงวันนั้นให้ได้นะครับผมก็ต้นต้นนี้ สี่เดือนนะครับ ต้นเจ็ดเดือนมีต้นเดียวคือต้นนู้น นะครับ ก็คอยดูกันนะครับผมคอยดูกัน อ่าก็จะมีต้นประมาณสองเดือนสามเดือนด้วยนะรุ่นน้องสุดต้นนู้น ต้นนู้นปลูกทีหลังนะครับเพราะว่าไอ้ต้นเก่าอ่ะมันมันตายช้ากว่าต้นมันตายช้ากว่าหลุมอื่นผมก็เลยเอามา เอามาเปลี่ยนแซมเขาช้ากว่าหลุมอื่นก็จะลงดินอยู่ประมาณสักสามเดือน นะครับตอนนี้สี่เดือนก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็ยาวเลยคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับกดติดตามกันไว้เป็นกำลังใจให้กัน นะครับผม สวัสดีครับ